เรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับนั่งร้านนะครับ นั่งร้านอันนี้เราไม่ได้ทบทวนกันมาสักระยะหนึ่งแล้วเนาะอย่าลืมนะตอนนี้เราก็มีนั่งร้านอยู่เนาะของมีกรีนค่อนข้างที่จะใช้เยอะอยู่ 2-3 ตัวนะครับของSSP ก็มีใช้อยู่ด้านบนอยู่เยอะอยู่เพราะฉะนั้นก็ช่วยกันตรวจสอบทวนสอบแล้วก็ให้ความรู้ความเข้าใจแก่คนช่างที่เขาปฏิบัติงานอยู่หน้างานด้วยนะแต่ผมเห็นช่างที่เขาติดตั้งก็โอเคแล้วแหละ นะไม่ได้มีอะไรแบบว่าซีเรียสมากมายอาจจะมีการสลับบันไดสลับแผ่นพื้นผิดพลาดไปนิดนึงอันนี้เราก็แนะนำกันพอเราแนะนำกันได้แล้วก็เดี๋ยวครั้งต่อไปเขาก็จะรู้แล้วว่าอ๋อตรงนี้มันต้องสลับอย่างนี้ทางเดินอย่างนี้ทางเดินมันต้องขึ้นต่อเนื่องนะทางเดินจะไม่มีการขึ้นมาฝั่งนี้แล้วก็ข้ามไปฝั่งนี้อันเนี้ยนะพอเราบอกเขาครั้งสองครั้งเขาก็จำได้แล้วนะครับแล้วก็อุปกรณ์นั่งร้านนะฝากนิดนึงนะชิ้นส่วนของนั่งร้านที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องอ่ะ เราพยายามแกะออกนะ บางครั้งเรายึดแคมยึดมือเสือยึดอะไรไว้แล้วเนี่ย นะพอเราย้ายจุดหรือว่าเอาท่อแป๊บตัวเนี้ยไปใช้ณจุดอื่นอย่างเงี้ยมือเสือเราไม่เอาออกแคมมันก็ติดอยู่งั้นแหละ ทีนี้ถามว่ามันอันตรายยังไงมันอันตรายตรงที่ถ้ามันไปอยู่บริเวณทางที่เราเดินไปมาสัญจรไปมาเนี่ยไอ้มือเสือที่มันเป็นแง่งๆออกมาเนี่ยมันจะมาเกาะมาเกี่ยวเรา นะครับมันจะมาเกาะมาเกี่ยวเราเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ได้ใช้มันไม่จำเป็นถ้ามัน ติดตั้งไว้แล้วโดยที่มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรอ่ะ ก็เอามันออกนะครับเอามันออกอย่าเอามันไว้ให้มันคอยจะมาเกาะเสื้อผ้าเกาะอะไรเราเดี๋ยวยิ่งถ้ามันอยู่บนที่สูงอย่างเงี้ยถ้าเรากำลังเดินขึ้นไปเดินไปแล้วมันเกาะแล้วมันลังเราเนี่ยโอกาสที่เราจะตกจากนั่งร้านน่ะมีนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือความเสี่ยงเล็กๆน้อยๆที่พวกเรามองข้ามแล้วก็ ถึงแม้จะเล็กน้อยนะแต่ถ้ามันตกลงมามันก็บาดเจ็บรุนแรงได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็อย่ามองข้ามนะครับอย่ามองข้ามถ้าเห็นไม่เกี่ยวข้องก็ให้ช่างเขาแกะออกเลยพี่แกะออกไปเลยเนี่ยไม่ได้เกี่ยวเลยไอ้มือเสือตัวนี้เอามาจับอะไรก็ไม่รู้บอกเขาแกะออกนะเขาจะได้มีความรู้ความเข้าใจเหมือนเราด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของ